ไปแล้วครับ DC 70 รถเกี่ยวข้าวคูโบต้า แบบมีถังเก็บ อ้าวติดแล้วครับ รถกระบะฝั่งนี้ ครับผมก็สวัสดีทุกท่านครับ กราบสวัสดีแฟนพันธุ์แท้ทั่วประเทศ นี่คืออีกหนึ่งเหตุการณ์ครับ เหตุการณ์รถเกี่ยวข้าวคูโบต้า นะครับติดโลม2คัน แต่ว่าตอนนี้ขึ้นแล้ว ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ นี่มองไปเห็นป้ายปากทางหมู่บ้านนี้ครับ บ้านโคกว่านครับ ปากทางบ้านโคกว่าน ตำบลตะจงครับ อำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์ เหตุการณ์นี้ครับรถเกี่ยวข้าวคูโบต้าครับติดลม2คันเลย แต่ว่า มาช้าไปกิ๊กหนึ่งครับ เขาดึงขึ้นก่อน โดยการกู้ของ รถแบ็คโฮนะครับโคมาสุ PC 200 คันนี้ ซึ่งตอนนี้กำลังขยับเขยื้อน เพื่อที่จะ ลำเลียงท่อนมะพร้าวครับ เข้าไป ทำการกู้รถแบ็คโฮอีกหนึ่งคันครับโคมันสุ PC 130ส่วนเหตุการณ์จะเป็นยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับเดี๋ยวขออนุญาตเตรียมตัวก่อนนิดนึง เก็บสลิงครับทีมงาน สลิงเส้นใหญ่เส้นยาว หลังจากเอามาดึงรถเกี่ยวข้าวคูโบต้านะครับ โอ้ วันนี้ค่อนข้างใช้พลังเลยใช่ไหมพี่
ซูเปอร์แมนครับซูเปอร์แมน
เดี๋ยวไปดู ข้างในกันนะครับ วันนี้มาช้ากว่า อีก 3-4 ช่องเขา นะครับหลักๆเลยก็มีชาติเจริญทรัพย์ มี6ล้อดำกรีน มีแซมวิ่ง แล้วก็มีมิ่มล้อเหล็ก นะครับ4ช่องทางครับ ที่มาก่อนผม มาช้ากว่าเขา สำหรับภารกิจนี้ ถึงแม้จะว่ามาช้า นะครับ รายงานผลช้า แต่รับรองครับ ว่าความมันเนี่ยไม่แพ้ใครเลย ใช้เหล็กแหลมครับ แทงดูก่อน ก่อนจะเดินเข้ามาครับสำรวจพื้นที่ก่อน
แข็งครับอะไรวะ
เป็นไงเสีย ผ่านบ่
พื้นมันแข็งอยู่
นี่ครับสองพ่อลูกสุดหล่อ
มีดำ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวตีสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปใส่มาใส่
ฮะ
มาถึงได้ยังไงเนี่ย
วันนี้ต้องขอบคุณแซมวิ่งครับส่งพิกัดให้ตั้งแต่
เราต้อง
3 วันที่แล้วครับ <laughs> โอ้ปิดด้ามเลย
เป่ามากเลยเนาะ เป่ามาเลย
มาโดนหรอบ่
มาแต่เสาแล้ว
แซมวิ่งมาแต่เช้าเลยช็อตดึงคูโบต้ามาทันหรือเปล่า
ทันขนาดเสียตียังชวนผมเลย
ก็ช็อตดึงคูโบต้านะครับไปดูมีใครมาทันบ้าง
1 2 3
ผมมาทันทุกคนเลย
มาทันทุกคนครับ
ไปติดตามนะครับช็อตดึงคูโบต้า
เอา
ของเราเนี่ยมาไม่ทันครับ
มิดดาม
มาไม่ทันแต่รับรองความมันเนี่ยถูกอกถูกใจพระเดชพระคุณแน่นอน
แถวนี้แหละนี่
อันนี้คนละเจ้าเด้อหน้าคนเจ้าอันนี้หน้าผมอันนี้ผมคนละเจ้าหน้าบ่หูหน้าคนดอก หน้าคนละเจ้าอันนี้หน้า อันนี้หน้าพระเจ้า
อ๋อนี่หน้าพระเจ้าคนบ่ฮู้
อ๋อ
หน้าคนละเจ้า
โอ้ป๋าเนี่ยหน้าที่รถติดลมอยู่
ครับผมหน้าผมติดลมอันนี้หน้าคนละเจ้า
อ๋อหน้าคนละเจ้าเลยบ่รู้
อันนั้น
ครับผม
ได้ลอกได้ยังวะครับมันคือติดลม
อันนี้ลอกประมาณ3 ปีแล้วเคยปลูกอ้อยเคยปลูกอ้อยปรับพื้นดินซื่อ
อ๋อ 3 ปีที่แล้ว ครับ
ปรับพื้นดินซื่อ
ป
3 ปีมาแล้ว3 ปีมาแล้ว
รับปลูกอ้อย
ครับผม
ปรับปลูกอ้อยครับเมื่อ3 ปีที่แล้วครับ ตอนนี้ทีมงาน เอายังไงดี ท่อนมะพร้าวนี่น่าจะพอหรือเปล่า น้ำหนักตัวนี่20 ตันแน่นอน นะครับ20 ตันขึ้นแน่นอน บวกคนขับไปอีก50 กิโล ในช่วงที่รอทีมงานสำรวจพื้นที่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดู ข้างในก่อน ไปดูจุดที่รถแบคโฮจมกันหน่อย นี่ครับ โอ้โห รถใหม่ๆเลยครับ รถใหม่ๆเลย นู่นครับมองไปนี่ มองไปผิวเผินเนี่ยข้างหน้าครับ จะเป็นเขาพนมรุ้งครับ เขาพนมรุ้งอยู่ข้างหน้า เครื่องจมน้ำ เครื่องจมน้ำไหมโอ้โห เข้าขั้นฉีกทุกความมันอีกแล้วครับ จะมาลากรถเกี่ยวข้าววะ นะครับ จะมาลากรถเกี่ยวข้าวแต่ว่าตัวเองนี่พลาดท่า เดินเข้ามาแล้ว ยังไม่ได้ดึงเลยครับ จมซะก่อน3 ปีที่แล้วมีการปรับพื้นที่ นะครับปลูกอ้อย หนักเลยครับมีน้ำด้วย นี่ก็คืออีกหนึ่งเหตุการณ์ รถเกี่ยวคูโบต้านั้นจมอยู่ฝั่งนู้น ร่องรอย2 คัน คันหนึ่งอยู่มุมคันหนึ่งก็ ถัดกันมา ส่วน PC 130คันนี้ก็ ดูทางแล้วนี่เดินเข้ามาฝั่งนี้ครับ นี่เดินเข้ามาฝั่งนี้ ทีมงานแก้วสง่าครับ คันที่มากู้ก็ เท่าแก่เดียวกันครับ ทีมงานแก้วสง่า เห็นแล้วก็น่ากลัวครับ เห็นแล้วน่ากลัวเลย
ดมแหลมอ่ะ
โอ้โห
ต้นไม้แหลม
ขึ้นไปนู่น แล้วลงตัวนู่นตัวนู่นอ่ะเมื่อเช้าคันที่เขา
เหล็กแหลมยาวกว่า1 เมตร
จังเหมือนกันนะ
อันนี้ขนาด บุญอันนี้นะครับ เนี่ย
จะเกี่ยวต่อไหมนี่ ฮะ เกี่ยวต่อหรือเปล่าเสีย
บ่ได้
โอเค ขอหายใจให้ทั่วท้องก่อน
คิดเลย
เสียก็บอกเดี๋ยวขอหายใจให้ทั่วท้องก่อนครับ
จะหาทางไป
แรงเหล็กหักเลยเหรอ
แข็งอยู่บ่
มุมนั่นแล้วก็มุมนั่นแหละ
ตาไปดูไอ้ตรงทางขึ้นเลย
เดี๋ยวส่วนเหตุการณ์จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวค่อยมาชมกันต่อนะครับฝั่งนู้นนี่ดับเครื่องยนต์แล้ว ป่าอ้อยเดิมครับเมื่อ3 ปีที่แล้วครับ มีเลยครับทั้งอยากกินอย่างได้เลยอยู่นั่น นี่ครับอ้อยนี่ยังอยู่เลย อ้อยนี่บนคันนา นะครับอ้อยบนคันนานี่ยัง หน่ออ้อยยังอยู่นะครับอ้อยก็เลยโผล่ขึ้นมาให้เห็น นี่คือความน่ากลัว ของสภาพพื้นที่นะครับ วันนี้ถือว่ามาเที่ยวเขาพนมรุ้งแล้วกันมองไปเห็นเขาพนมรุ้งอยู่ ตอนนี้ก็เช็ค พื้นที่ก่อน ปฏิบัติการจะไปในทิศทางไหน ทีมงานเท่านั้นจะเป็นผู้ให้คำตอบครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ